จากที่ฝ่ายกองกำลังยูเครนได้พยายามประโคมข่าวว่าสามารถตามยึดพื้นที่คืนจากกองทัพรัสเซียได้แล้ว ก่อนที่จะมีคำสั่งถอนทหารจากเคอร์ซอน ซึ่งกลายเป็นกับดักจากยุทธวิธีสู้รบของนายพลรัสเซียที่ได้ปรับยุทธวิธีใหม่นั้น ทั้งนี้เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 65 Blockdit World Update ก็ได้โพสต์เผยแพร่ไว้จากแหล่งที่มาซึ่งมีหลายประเด็นสำคัญที่ชวนติดตามเป็นอย่างยิ่งว่าคืนที่ผ่านมากองกำลังผสมในยูเครนโจมตีอาวุธข้ามชายแดน โดยส่งโดรนกามิกาเซ่ไปโจมตีสถานีไฟฟ้าย่อยคาฟา ภูมิภาคฟีโอโดซียา สาธารณรัฐไครเมีย ใกล้สะพานเคิร์ส ถูกฝ่ายรัสเซียยิงโดรนตกลงมาเกิดระเบิดบนพื้นดินเป็นหลุมเศษโดรนยูเครนกระจาย แต่โครงสร้างพื้นฐานรัสเซียไม่เสียหาย โรงไฟฟ้ายังทำงานได้ตามปกติ อีกแห่งหนึ่งก็คือกองกำลังผสมในยูเครนยิงจรวดจากแคว้นคาคีฟไปที่เมืองเซเบกิโน ภูมิภาคเบลโกรด ตะวันตกของรัสเซีย บ้านพักอาศัยถูกทำลาย ตามกฎหมายต่อต้านการก่อการร้ายรัสเซียถือว่าเป็นการก่อเหตุที่รุนแรงต่อพลเมือง ดินแดนและทรัพย์สินของรัสเซีย ให้อำนาจรัฐโจมตีทำลายดินแดนผู้ก่อการร้ายอาศัยทิ้งได้ทั้งหมด ส่งผลให้ล่าสุดกองทัพรัสเซียดุมาก สั่งให้ยิงขีปนาวุธร่อนจำนวนมากเกิน 50 ลูกจากเรือในทะเลดำและยิงขีปนาวุธร่อนจากเครื่องบินทิ้งระเบิดไปทั่วประเทศยูเครนตั้งแต่ภาคใต้จดเหนือตะวันออกจดตะวันตก โดยเฉพาะเมืองหลวงกรุงเคียฟโดนโจมตีอย่างหนัก โครงสร้างพื้นฐานแหล่งผลิตก๊าซระบบส่งก๊าซที่รัสเซียเคยเว้นไว้ให้ วันนี้บริษัทนาฟโตก๊าซของยูเครนระบุว่าถูกขีปนาวุธรัสเซียทำลายทิ้งทั้งหมดใช้การไม่ได้อย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะโรงผลิตก๊าซยูสแมสและบริษัทอุตสาหกรรมก๊าซใหญ่ในภาคกลางแคว้นดนีโปเปตรอฟเกิดไฟลุกไหม้จากระบบก๊าซอย่างรุนแรงก๊าซที่ยูเครนเก็บสำรองไว้คลังใต้ดินกว่า 14 ล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับฤดูหนาวไม่สามารถจะนำมาใช้ดังเดิมได้แล้วต้องซ่อมแซมอีกนาน ซ้ำด้วยโดรนแว้นกามิกาเซ่จิรัน 2 ถูกปล่อยมาจากดินแดนรัสเซียจำนวนมาก บินระยะต่ำ พุ่งชนเป้าหมายโครงสร้างพื้นฐานด้านก๊าซและไฟฟ้า เก็บตกรายละเอียดจากขีปนาวุธร่อน และยังไม่มีระบบต่อต้านอากาศยานตะวันตกชนิดใดจะหยุดมันได้นอกจากอาคารเป้าหมายเท่านั้น กองทัพรัสเซียใช้ระบบอาวุธไฮเทคคือโดรนลาดตระเวน สอดแนมแลนเซต1เมื่อพบเป้าหมายแล้วก็จะสั่งการไปยังโดรนกามิกาเซ่แลนเซต3ที่ถูกเพิ่มประสิทธิภาพพิสัยทำการไกลถึง 40 กิโลเมตร พอๆกับพิสัยปืนใหญ่ 155 มม แต่ข้อดีก็คือควบคุมสั่งการจากจอมอนิเตอร์ได้ดั่งใจทุกอย่าง สามารถเปลี่ยนแปลงเป้าหมายก็ได้ วันนี้รัสเซียปล่อยโดรนกามิกาเซ่แลนเซต3จำนวนมากผิดปกติ ไล่จิกตีอาวุธหนักที่ชาติตะวันตกส่งมาเช่น ปืนใหญ่ M777 Howitzer รถถัง รถหุ้มเกราะ ระบบเรดาร์ ระบบต่อต้านอากาศยาน ยานลำเลียงพล บริเวณที่โดรนแลนเซต3อาละวาดหนักปานฝูงผึ้งก็คือทิศเหนือแคว้นเคอร์ซอน ที่มีกองกำลังผสมต่างชาติ ถูกคำสั่งย้ายกำลังหนีไปรวมกระจุกกันที่ทิศเหนือแคว้นซาโปริเซียราว 40,000 ราย จุดนี้ก็ถูกทหารรับจ้างวักเนอร์ PMC รัสเซียไล่โจมตีบีบต้อนให้หนีมาจากทิศเหนือของโดเนตมารวมกันอยู่จุดนี้เช่นกัน ดูเหมือนแม่ทัพรัสเซียจะปรับกลยุทธ์การโจมตีใหม่โดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยทางอากาศยานมากขึ้น กองทัพขีปนาวุธร่อนและโดรนกามิกาเซ่ขนาดใหญ่ มีหน้าที่ทำลายโครงสร้างพื้นฐาน โรงไฟฟ้าหลักและสถานีไฟฟ้า โรงผลิตและอุตสาหกรรมก๊าซ แท้งเก็บน้ำมัน ระบบสื่อสารเซลลูลาร์ ระบบขนส่งทางราง ส่วนกองทัพโดรนกามิกาเซ่ขนาดเล็กได้รับมอบหมายให้โจมตีทำลายยานพาหนะ ระบบอาวุธ และเรดาร์ อีกเทคโนโลยีที่ช่วงหลังสร้างผลงานได้ดีมากก็คือ กองทัพโดรน 4 ใบพัดที่บรรทุกท่อปล่อยระเบิด 6-8 ท่อ โดรนชนิดนี้มีกล้องส่องลงมายังเป้าหมาย ใช้บินหาแนวร่องสนามเพลาะที่กองกำลังผสม ใช้หลบลูกปืนใหญ่ แต่โดรนชนิดนี้มีความสามารถพิเศษก็คือหย่อนระเบิดลงมาแนวตรง 90 องศาตั้งฉากกับพื้นโลกลงในร่องเลยทั้งกลางวันกลางคืน แม้หลบกบดานในร่องสนามเพลาะก็ไม่เป็นปัญหาในการโจมตี จากกรณีที่เมื่อวานนี้ 17 พฤศจิกายน 65 นายเยน สโตเทนเบิร์ก เลขาธิการนาโต้กล่าวว่าการวิเคราะห์เบื้องต้นของนาโต้ชี้ให้เห็นว่าเหตุขีปนาวุธตกโปแลนด์ในเมืองพเชวอดูฟ ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 2 คนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา น่าจะเกิดจากขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนที่ยิงเพื่อป้องกันดินแดนจากการโจมตีของรัสเซีย ต่อมา Blockdit World Update ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ยูเครนทำจรวดหล่นใส่โปแลนด์แต่สั่นคลอนถึงนาโต้ Aftershock ไปสหรัฐด้วยบอกว่าข้อสรุปของสหรัฐเลขาธิการกลุ่มนาโต้และโปแลนด์จะตรงกันเรียบร้อยแล้วว่าขีปนาวุธที่ถล่มโปแลนด์คือจรวดที่ยิงจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 ผลิตในสมัยคุณลุงโซเวียตใช้ครั้งแรกปี 1979 หรือเมื่อ 43 ปีก่อนถูกยิงโดยฐานยิงกองทัพยูเครนในเมืองลวีฟห่างจากชายแดนโปแลนด์ 7 กิโลเมตร แม้โปแลนด์ชาติผู้เสียหายในกลุ่มนาโต้จะยอมจบอย่างเสียฟอร์ม ถูกเย้ยหยันจากทั่วโลกที่ไม่ยิงสวนตอบโต้ยูเครนสั่งสอนไปบ้าง ผิดวิสัยโปแลนด์ที่ห้าวดังเสือไม่กลัวใครมาตลอด ถึงเวลาโดนยูเครนเพื่อนบ้านยิงถล่มก็กลายเป็นแมวเหมียวน้อย ไม่ถือสาหาความง่ายๆซะงั้น ทั้งที่พลเมืองเสียชีวิต 2 รายและทรัพย์สินเสียหาย อะไรไม่เท่าเสียทีไม่ว่าแต่เสียหน้าอย่างแรง เพราะในเวลาเกิดเหตุนั้นมีระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตของสหรัฐที่คุยโวว่าอาวุธเทพ และยังมีระบบต่อต้านขีปนาวุธพิสัยกลางสกายเซเบอร์จากอังกฤษติดตั้งเรียงตลอดแนวชายแดนโปแลนด์ต่อกับยูเครน มีเรดาร์เทพ RAT 31 DL FADR ตั้งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ 40 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งยังไม่พอในวันเวลาเกิดเหตุยังมีเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศ E-3A ฉายาดวงตาบนท้องฟ้าของนาโต้หมายเลข LXN 90448 และเครื่องบินลาดตระเวน RC 135W ของสหรัฐหมายเลข 624138 ประจำการอยู่ในน่านฟ้าโปแลนด์อีกด้วย เรียกได้ว่าตามมาตรฐานนาโต้เป๊ะ แม้แต่แมลงวันสักตัวบินข้ามชายแดนโปแลนด์มาจะโดนระบบไฮเทคเทพทางสื่อราคาแพงเหล่านี้ ตรวจจับและสอยร่วงเป็นผุยผงทันที แต่โลกความจริงเมื่อยูเครนยิงจรวดจากต่อต้านอากาศยาน S-300 รุ่นคุณลุงเมื่อ 43 ปีก่อน ตามหลักก็คือต้องยิงไปทิศตะวันออกเพื่อชนสกัดอาวุธรัสเซียที่ร่อนมาแต่เกิดความผิดปกติเมื่อมีการยิงกลับทิศหันหัวไปทางทิศตะวันตกก็คือโปแลนด์ จึงฟังไม่ขึ้นว่ายิงเพื่อสกัดขีปนาวุธรัสเซียนี่มันคนละทิศทางกันชัดๆ แล้วจรวดรุ่นคุณลุงสองลูกก็บินสบายใจเฉิบผ่านชายแดนโปแลนด์ผ่านเรดาร์ที่ดีที่สุด ผ่านกองหน้าระบบป้องกันภัยทางอากาศสกัดของสหรัฐและอังกฤษ ผ่านกองกลางเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศฉลุย แล้วพุ่งเลยชายแดนไปถึง 5 กิโลเมตร ทำประตูลงตุ๊บพอดีกับรถการเกษตรกลางไร่ธัญพืช เกิดเบ้าขนมครกบานเบ้อเร่ออะไรจะแม่นบังเอิญซ้อนบังเอิญขนาดนั้นคำถามก็คือระบบป้องกันเทพทั้งบนดินและท้องฟ้าที่ฟิตจัดปานหนุ่มวัยรุ่นมาหลายเดือนทำไมปล่อยให้คุณลุงโซเวียตผ่านฉลุยง่ายดายขนาดนั้น แล้วถ้าเจอขีปนาวุธร่อนรัสเซียจริงๆเข้าไปสัก100 ลูก พุ่งมาพร้อมกันโปแลนด์ยังจะเหลืออะไรบ้าง นี่เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับโปแลนด์และนาโต้ที่แสดงถึงแสนยานุภาพทางทหารตะวันตกไม่อาจที่จะป้องกันภัยอาวุธจากเพื่อนบ้านยูเครนได้ เพราะไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร วันนี้ดีกันวันหน้ายูเครนก็ต้องเปลี่ยนผู้นำและรัฐบาลใหม่ ยูเครนรบกับรัสเซียต่อไปจนรัฐบาลหมดวาระตำแหน่ง ประชาชนอ่วมงอมไม่เลือกรัฐบาลเดิม เปลี่ยนรัฐบาลใหม่ที่สามารถเจรจาอยู่ร่วมกันกับรัสเซียได้ ยูเครนก็จะกลายเป็นภัยคุกคามต่อโปแลนด์ในทันทีฐานยิงจรวดพรึบตลอดแนวชายแดน หันหัวจรวดไปยังทิศทางโปแลนด์ ถึงตอนนั้นแน่ใจได้ยังไงว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศชาติตะวันตกจะคุ้มครองชาวโปแลนด์ไม่ให้กลายเป็นหมู่บ้านกระสุนตกได้ ยามเขม่นกันไม่มีใครสนว่าชาติไหนจะเป็นสมาชิกนาโต้หรือไม่ เพราะตอนนี้ยูเครนก็ยิงจรวดใส่โปแลนด์แล้ว2ลูกก็ไม่เห็นมีอะไร สกัดก็ไม่ได้ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรด้วยนายโดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ลูกชายของทรัมป์ผู้พ่อที่เพิ่งประกาศเปิดตัวสมัครประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2014 เขาทวีตโซเชียลมีเดียบอกว่าในเมื่อเป็นขีปนาวุธของยูเครนที่ยิงเข้าใส่โปแลนด์ที่เป็นพันธมิตรของนาโตเราก็ควรจะหยุดใช้จ่ายเงินหลายพันล้านไปกับอาวุธให้พวกเขาหรือไม่แม้แต่หัวหน้าสภาเทศบาลเมืองลูบรินโปแลนด์สถานที่เกิดเหตุเรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับขีปนาวุธตกนี้ว่าเป็นการยั่วยุของยูเครนโดยมีจุดประสงค์เพื่อสร้างความตื่นตระหนกวงกว้างและบังคับให้ชาติตะวันตกเพิ่มการส่งอาวุธให้แก่ยูเครนจึงเรียกร้องกดดันให้ประธานาธิบดีโปแลนด์พิจารณานโยบายต่างประเทศต่อยูเครนอีกครั้งด้านกองทัพยูเครนก็แจ้งสหรัฐและชาติตะวันตกว่าช่วงวันเวลาเดียวกันดังกล่าวก็ได้ติดตั้งและยิงระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 ใกล้จุดที่ขีปนาวุธตกในโปแลนด์จริงแต่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนกลับสวนทุกฝ่ายปฏิเสธไม่ยอมรับความผิดของยูเครนในเหตุการณ์ขีปนาวุธโจมตีโปแลนด์ยืนกรานว่าไม่ใช่ขีปนาวุธหรือการโจมตีด้วยขีปนาวุธของยูเครนถ้าทางการโปแลนด์แถลงว่าเป็นอาวุธของยูเครนก็ต้องส่งหลักฐานนั้นให้ยูเครนร่วมสอบสวนด้วยและเขาก็ยังแฉอีกว่านักการทูตนาโต้ต่อสายหาเขาแล้วก็บอกว่านี่มันเริ่มไร้สาระแล้วยูเครนกำลังทำลายความเชื่อมั่นต่อนาโต้ผู้นำยูเครนหัวร้อนมากสวนกลับไปว่านี่เป็นการทำลายล้างกันมากกว่าขีปนาวุธซะอีกจรวดรุ่นคุณลุงโซเวียต2ลูกนี้ของยูเครนที่ยิงไปตกในโปแลนด์เด็ดดวงจริงๆเกิดแรงสั่นสะเทือนไปทั้งกลุ่มนาโต้และยัง aftershock ต่อไปถึงสหรัฐและอังกฤษ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ 17 พฤศจิกายน 65 มีรายงานว่ากองกำลังยูเครนได้โจมตีหอพักของมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการค้าแห่งชาติโดเนตโรงเรียนอนุบาลและร้านทำผมได้รับความเสียหาย ทั้งนี้ทางด้านของอีแวนฟิลิปโปเนนโกโฆษกกองกำลังอาสาสมัครของสาธารณรัฐประชาชนลูฮานส์หรือ LPR ได้เปิดเผยว่ากองกำลังยูเครนกำลังเตรียมการยั่วยุที่เกี่ยวข้องกับการระดมยิงโรงพยาบาลในหมู่บ้านวาลิสกี้เบอร์ลุกในภูมิภาคคาคอฟเพื่อใส่ร้ายรัสเซีย ต่อมาทาง Blockdit World Update ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่รัสเซียโจมตีตอบโต้หลังยูเครนยิงอาวุธตะวันตกใส่สถานศึกษาและโรงพยาบาลโดยอ้างอิงจากสื่ออิสระยูเครนและรัสเซียระบุว่ากองกำลังผสมตะวันตกในยูเครนใช้จรวดไฮมาจากสหรัฐโจมตีหอพักของมหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์และการค้าแห่งชาติโดเนตโรงเรียนอนุบาลและธุรกิจร้านค้าพลเรือนในโดเนตได้รับความเสียหายและใช้จรวดโจมตีโรงพยาบาลในท้องถิ่นในเมืองสกาโดฟแคว้นเคอร์ซอนอันเป็นการกระทำที่โหดร้ายเหตุแบบนี้ยูเครนทำมา 8 ปีแล้วชาวบ้านก็ต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานโดยไม่มีสื่อตะวันตกไหนแพร่ข่าวพื้นที่เหล่านี้ปัจจุบันอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกเนื่องจากเป็นดินแดนที่ทำประชามติแยกเอกราชออกจากยูเครนไปแล้วและอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญรัสเซียพลเมืองอดีตชาวยูเครนเหล่านี้จึงขอสัญชาติรัสเซียหวังจะได้รับการคุ้มครองตนเองและลูกหลานทำให้กองทัพรัสเซียไม่อาจจะนิ่งเฉยต่อพลเมืองใหม่จึงสั่งยิงขีปนาวุธกว่า 50 ลูกโจมตีตอบโต้ไปยังพื้นที่ยูเครนทั่วประเทศให้รุนแรงมากที่สุดอาละวาดทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานทางทหารระบบสื่อสารระบบคมนาคมขนส่งโดยรัสเซียจะไม่มีเป้าหมายทำร้ายพลเรือนเหมือนสิ่งที่ทางยูเครนทำชาวบ้านในเมืองเคอร์ซอนที่เคยมองโลกแง่ดีไม่ได้อพยพข้ามแม่น้ำดนีเปอร์ฝั่งตะวันออกไปพร้อมกับพลเรือนชุดก่อนหน้าราว 115,000 รายไปยังพื้นที่ 80% ในแคว้นเคอร์ซอนที่ทหารรัสเซียคุ้มครองตั้งมั่นรับภัยหนาวสุดขั้วที่จะมาเยือนที่สถิติบางปีหนาวจะติดลบถึงลบ30 องศาก็เคยมีมาแล้วไม่พร้อมจริงอยู่ไม่ได้ชาวบ้านพวกนี้เพิ่งจะมีภาพร้องรำทำเพลงร่วมกับทหารยูเครนทั้งสื่อตะวันตกไม่กี่วันก่อนหน้าถึงเมืองเคอร์ซอนเหลืออยู่ไม่กี่คนส่วนใหญ่ก็เป็นญาติของทหารเหล่านั้นจึงไม่ถูกทำร้ายส่วนชาวบ้านทั่วไปถูกทหารกองกำลังผสมต่างชาติหวาดระแวงทุบตีทำร้ายร่างกายและจับมัดกับเสาริมถนนให้ตากภัยหนาวเป็นภาพข่าวทางสื่อตะวันตกจนทางการยูเครนประกาศสั่งถอนใบอนุญาตสื่อ CNN และ Sky News ในเวลาต่อมาอีกทั้งเมืองเคอร์ซอนเมื่อไร้รัสเซียดูแลแล้วจึงขาดแคลนไฟฟ้าประปาอาหารชาวบ้านต้องถือถังน้ำเดินลงไปตักน้ำกินในแม่น้ำดนีเปอร์ที่ไม่สะอาดไปต้มโดยมีทหารต่างชาติข่มขู่บุกรุกรื้อค้นไปตามบ้านเรือนทำลายข้าวของตอนนี้พวกเขาจึงอยู่ไม่ไหวแล้วขืนอยู่คงไม่รอดฤดูหนาวนี้แน่จึงตัดสินใจทิ้งเมืองร้างเคอร์ซอนจับกลุ่มลักลอบอพยพเรือด้วยตนเองข้ามแม่น้ำดนีเปอร์บางหน้าหนีร้อนมาพึ่งเย็นตามทหารรัสเซียมาอีกหลายร้อยคนเพราะอยู่กับทหารรัสเซียหลายเดือนพวกเขาไม่เคยถูกทำร้ายร่างกายและดินแดนในอารักขารัสเซียก็ยังมีปัจจัย 4 อาหารน้ำดื่มสะอาดเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคไฟฟ้าประปาอุปกรณ์มีความพร้อมผจญภัยหนาวได้มากกว่าส่วนบรรดาชาวยูเครนที่มีอาชีพเป็นชาวประมงและครอบครัวในแคว้นโอเดสซาก็ก่อม็อบแสดงความไม่พอใจที่ทหารตำรวจยูเครนไม่ยอมให้พวกเขานำเรือออกไปหาอาหารทะเลอาชีพที่เคยทำมาค้าขายเลี้ยงครอบครัวแต่จ้องจับผู้ชายบังคับเกณฑ์ให้ไปเป็นทหารและทำให้ครอบครัวลูกเมียพวกเขาลำบากไม่มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวไปเป็นทหารแล้วก็แทบไม่มีใครได้กลับมาครอบครัวก็ติดต่อไม่ได้กลายเป็นบุคคลสูญหายไปสภาพสังคมในดินแดนยูเครนตอนนี้อาจจะเรียกได้ว่าล่มสลายและสิ้นหวังหาทางออกไม่เจอก็คงไม่ผิดนักเพราะตราบใดที่กองกำลังผสมต่างชาติยังโจมตีดินแดนและพลเรือนรัสเซียอยู่แบบนี้กองทัพรัสเซียก็จำเป็นที่จะต้องตอบโต้กลับที่รุนแรงมากกว่าหลายเท่าไปอีกไม่มีกำหนดเพื่อดึงทรัพยากรชาวยุโรปมาละลายในยูเครนให้อ่อนแรงให้มากที่สุดในสงครามไฮบริดแทรกแซงจากต่างชาติช่วงหลังตั้งแต่ไฟฟ้าดับแทบทั้งประเทศผู้นำยูเครนก็ไม่ค่อยประกาศชัยชนะรายวันเหมือนเมื่อก่อนช่วงนี้เกิดปัญหาซ้ำปมกองทัพยูเครนยิงจรวดข้ามแดนไปตกในโปแลนด์อีกแม้รัฐบาลโปแลนด์จะยอมเสียเหลี่ยมไม่กล้ายิงสวนกลับไปแต่สำหรับความรู้สึกของชาวโปแลนด์ต่อยูเครนก็ได้เปลี่ยนไปแล้วเพราะการมีอาวุธจรวดร้ายแรงจำนวนมากตั้งอยู่ข้างบ้านพิสูจน์แล้วว่า วันดีคืนดีก็หันมายิงข้ามชายแดนโจมตีจนมีชาวโปแลนด์เสียชีวิตจึงน่ากลัวกว่ารัสเซียที่อยู่ไกลซะอีกส่วนไทยนั้นเป็นกลางรักทุกคนไม่คว่ำบาตรใครไม่ขัดแย้งใครงดออกเสียงลูกเดียวรัฐบาลไทยกำลังเป็นเจ้าภาพจัดประชุมเอเปก 2022 มีผู้นำและคณะทำงานต่างชาติชั้นนำเดินทางมาเยือนไทยเกิดข้อตกลงการค้าการขายการลงทุนภาพลักษณ์วัฒนธรรมไทยทางสื่อเผยแพร่ไปทั้งโลกภาคธุรกิจและประชาชนจะมีผลพลอยได้ประโยชน์มากมายมีเม็ดเงินเข้าไทยมาทันที 20,000 ล้านบาท
จากกรณีที่วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 สำนักข่าวทัสและรัสเซียทูเดย์รายงานว่าเดมิทรี เปสคอฟ โฆษกเครมลิน กล่าวกับสื่อว่าปฏิบัติการพิเศษของรัสเซียไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ มีแต่ต้องบรรลุเป้าหมายเท่านั้น ปฏิบัติการพิเศษทางทหารกำลังดำเนินต่อไป มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ หรือปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ ในขณะที่ก็มีการตอบคำถามเกี่ยวกับชาวยูเครนหลายล้านคนที่ยังไม่มีไฟฟ้าและพลังงานความร้อนเนื่องจากปฏิบัติการรบในช่วงเวลาที่พยากรณ์อากาศคาดการณ์ว่าอุณหภูมิของอากาศจะต่ำลงต่อเนื่อง เปสคอฟกล่าวว่าผลจากการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารเนื่องจากเคียฟไม่เต็มใจที่จะเจรจากับรัสเซีย นอกจากนี้กองทัพรัสเซียได้ทำลายระบบควบคุมและสั่งการทางทหารของยูเครนและสิ่งอำนวยความสะดวกด้านพลังงานที่เกี่ยวข้อง เปสคอฟเน้นว่าสิ่งอำนวยความสะดวกโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องโดยตรงหรือโดยอ้อมกับศักยภาพทางทหารของยูเครนและระบอบการปกครองนีโอของยูเครนคือเป้าหมายสำคัญ ต่อมา Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่รัสเซียทำลายระบบผลิตและ supply ก๊าซทิ้ง โดยมีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าโครงสร้างพื้นฐานแหล่งผลิตก๊าซระบบส่งก๊าซที่รัสเซียเคยเว้นไว้ให้ วันนี้บริษัทนาฟโตก๊าซของยูเครนระบุว่าถูกขีปนาวุธรัสเซียทำลายทิ้งทั้งหมดใช้การไม่ได้อย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะโรงผลิตก๊าซยูมัสและบริษัทอุตสาหกรรมก๊าซใหญ่ในภาคกลางแคว้นเจนิโปเปรตอฟเกิดไฟลุกไหม้จากระบบก๊าซอย่างรุนแรงก๊าซที่ยูเครนเก็บสำรองไว้ในคลังใต้ดินกว่า 14 ล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับฤดูหนาวไม่สามารถนำมาใช้ได้ดังเดิมแล้วต้องซ่อมแซมอีกนานซ้ำด้วยโดรนแว้นกามิกาเซ่เกรัน 2 ถูกปล่อยมาจากดินแดนรัสเซียจำนวนมากบินระยะต่ำพุ่งชนเป้าหมายโครงสร้างพื้นฐานด้านก๊าซและไฟฟ้าเก็บตกรายละเอียดจากขีปนาวุธร่อนและยังไม่มีระบบต่อต้านอากาศยานจากตะวันตกชนิดใดจะหยุดมันได้นอกจากอาคารเป้าหมายเท่านั้นกองทัพรัสเซียใช้ระบบอาวุธไฮเทคคือโดรนลาดตระเวนสอดแนมแลนเซส 1 เมื่อพบเป้าหมายแล้วจะสั่งการไปยังโดรนกามิกาเซ่เรนเซส 3 ที่ถูกเพิ่มประสิทธิภาพพิสัยทำการไกลได้ถึง 40 กิโลเมตร พอๆกับพิสัยปืนใหญ่ 155 มิลลิเมตร แต่ข้อดีคือควบคุมสั่งการจากจอมอนิเตอร์ได้ดั่งใจทุกอย่าง สามารถเปลี่ยนแปลงเป้าหมายได้ วันนี้รัสเซียปล่อยโดรนกามิกาเซ่แลนเซส 3 จำนวนมากผิดปกติ ไล่จิกตีอาวุธหนักที่ชาติตะวันตกส่งมา เช่น ปืนใหญ่ M777 Howitzer รถถัง รถหุ้มเกราะ ระบบเรดาร์ ระบบต่อต้านอากาศยาน ยานลำเลียงพลเรือน และอื่นๆ บริเวณที่โดรนแลนเซต 3 อาละวาดหนักปานฝูงผึ้งคือ ทิศเหนือแคว้นเคอร์ซอน ที่มีกองกำลังผสมต่างชาติ ถูกคำสั่งย้ายกำลังหนีไปรวมกระจุกกันที่ทิศเหนือแคว้นซาโปริเซีย ราว 40,000 ราย จุดนี้ก็ถูกทหารรับจ้างวักเนอร์ PMC รัสเซียไล่โจมตีบีบต้อนให้หนีมาทางทิศเหนือของโดเนสมารวมตัวกันที่จุดนี้เช่นกัน ดูเหมือนแม่ทัพรัสเซียจะปรับกลยุทธ์โจมตีใหม่โดยใช้เทคโนโลยีทันสมัยทางอากาศยานมากขึ้น กองทัพขีปนาวุธร่อนและโดรนกามิกาเซ่ขนาดใหญ่ที่มีอำนาจทำลายล้างโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้าหลักและสถานีไฟฟ้า โรงผลิตและอุตสาหกรรมก๊าซ แท็งเก็บน้ำมัน ระบบสื่อสารเซลลูลาร์ ระบบขนส่งทางราง ส่วนกองทัพโดรนกามิกาเซ่ขนาดเล็กได้รับมอบหมายให้โจมตีทำลายยานพาหนะ ระบบอาวุธและเรดาร์ อีกเทคโนโลยีที่ช่วงหลังสร้างผลงานได้ดีมากคือกองทัพโดรนสีใบพัดที่บรรทุกท่อปล่อยระเบิด 6-8 ท่อ โดรนนี้มีกล้องส่องลงมายังเป้าหมาย ใช้บินหาแนวร่องสนามเพาะที่กองกำลังผสมใช้หลบลูกปืนใหญ่ แต่โดรนนี้มีความพิเศษคือหย่อนระเบิดลงมาแนวตรง 90 องศาตั้งฉากกับพื้นโลกลงในร่องเลยทั้งวันทั้งคืน แม้จะกบดานในร่องสนามเพาะก็ไม่เป็นปัญหาในการโจมตี ซึ่งมันสามารถทำลายล้างโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของยูเครน กลยุทธ์นี้มีความหมายว่ารัสเซียจะลากสงครามให้ยืดเยื้อ หลอกล่อให้ชาติยุโรปส่งอาวุธที่มีและสำคัญมาให้ยูเครน เช่น ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ปืนใหญ่ อาวุธพวกนี้ราคาแพงยิบและผลิตยาก ถ้าโดนรัสเซียทำลายพังไปเรื่อยๆทุกวันแบบนี้ กองทัพยุโรปจะอ่อนแอไม่มีอาวุธอะไรจะพอป้องกันตัวเองได้ และจะต้องไม่ลืมประวัติศาสตร์ตลอดมาว่ายามใดก็ตามที่ชาติใดในยุโรปอ่อนแอ พวกเขาจะรุมทำสงครามกันเองเสมอ
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด 260 กรัม ราคา 239 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ 5 กล่องแถม 1 กล่องทันทีในราคาเพียง 1,090 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ 021146663 รีบโทรมาเลยนะคะ